แบงก์ชาติแก้เกมด่วน หลังจากที่มาตรการปราบบัญชีม้า สร้างความปั่นป่วนไปทั่วประเทศ ล่าสุดได้ออกมาแถลงปรับแนวทางใหม่ สั่งให้ธนาคารพาณิชย์ต้องเร่งปลดล็อกบัญชีที่ถูกระงับผิดพลาด ให้เสร็จสิ้นภายใน 4 ชั่วโมง หรือไม่เกิน 1 วัน สาเหตุก็เพราะสถานการณ์เริ่มบานปลายครับ มีบัญชีถูกระงับไปแล้วกว่า 100,000 บัญชี และที่น่ากังวลคือ ประชาชนบางส่วนเริ่มแห่ถอนเงินสด เพราะกลัวว่าบัญชีตัวเองจะโดนไปด้วย ซึ่งเป็นวิกฤตความเชื่อมั่นที่ต้องรีบจัดการ และที่สำคัญ ปลัดกระทรวงดิจิทัลได้ออกมาย้ำว่าสิ่งที่เราเจอกันส่วนใหญ่คือการระงับธุรกรรมชั่วคราว ซึ่งเป็นการชะลอแค่จำนวนเงินที่น่าสงสัยเป็นเวลา 7 วัน ไม่ใช่การอายัดทั้งบัญชี ซึ่งการอายัดจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อตำรวจสั่ง หรือปปงฟันธงว่าเป็นม้าตัวจริงเท่านั้น ส่วนคำถามที่ว่า ถ้ารับโอนเงินจากคนที่พัวพันกับบัญชีม้ามา เราจะโดนไปด้วยหรือไม่คำตอบคือ ยังไม่ถือว่าผิด แต่เงินก้อนนั้นจะถูกชะลอไว้เพื่อตรวจสอบ ถ้าเราบริสุทธิ์ก็จะเข้าสู่กระบวนการปลดล็อกทันที ดังนั้นนี่คือความพยายามครั้งสำคัญของภาครัฐ ในการปรับจูนมาตรการให้เกิดความสมดุล ระหว่างการช่วยเหลือผู้เสียหาย กับการไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนสุจริต ซึ่งก็เป็นความท้าทายอย่างยิ่งที่ต้องจับตาดูต่อไป คุณคิดว่ามาตรการใหม่นี้จะแก้ปัญหาได้หรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส podcast ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ